โอเค สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเกม Counter สอง ซึ่งหลักๆของแผ่นนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแอนิเมชันของปืนในเกมครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน map นิดหน่อยให้มันดูดีขึ้น โอเคมาก็ไปดูปืนกันก่อน ซึ่งส่วนตัวก็ได้ข่าวว่า โอ้ อะไรวะปืนก๊อก ลองใหม่ เช็ดเค ดูเท่ขึ้นเยอะจัดอะปกติ reload ลืมไปปรับกระสุน Unlimited reload ไม่ได้ โอ้ศูนย์มาเช็ดเค แค่ท่า reload ก็กินขาดแล้วบอกเลยวู้แล้วก็ได้ข่าวว่าถ้ากระสุนหมดเนี่ย มันจะเปลี่ยนแอนิเมชันเช็ดเค ต่างไหม ต่างว่ะ มาลองปืนอื่นดูดิ ดูว่า Beretta เฮ้ย รู้สึกว่ามันแบบ อันนี้เหมือนเดิมนะ แต่ตอนยิงมันรู้สึกว่ามัน มันแบบหน่วงๆอะเวลาปืนอะปืนมันเด้งแบบช้าๆ เหมือนเดิม Inspect ก็เหมือนเดิมนะ ซึ่งก็สามารถกด F ค้างได้ครับในการกดดูค้างนะ ไม่ต้องกดแบบ เอฟ อาร์ แล้ว ต่อไปก็ พี สองห้าศูนย์ นะครับ แบบว่า ว้าว เท่จัดอะ Shadow Reload รู้สึกแบบ Call of Duty ลองกดแบบเต็มแม็กดิ เป็นไงว้ายต่อไปก็เป็น Tec ไนน์ นะครับ Tec ไนน์ ก็ เอ้ย ว่าถ้าควักมันแบบว่าแตกต่าง กระสุนหมดเป็นไง อันนี้ไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ คิดว่านะ ต่อไปก็ Deagle หุ้ย เย็ดเก้ตึงจัด อันนี้แอนิเมชันควงนะครับ ปกติปึ๊บงอ F ค้างเป็นไง มีอะไรไหม ก็เหมือนเดิมครับ ลองหมดแม็กดิ เฮ้ยแม่งจ้าบจัดอะรอบนี้อัปเดตมาใน เอ็ม พี เจ็ด เอ้ย เอ็ม พี สี่สิบห้า เมื่อกี้แบบว่า ถ้าควักดูเปลี่ยนไป ต่อไปก็ลูกซอง เฮ้ย ตอนยิงแบบว่า มีแรงถีบมากขึ้น ในตอน reload ก็ดูแบบลูกซองมากขึ้น โอเคไปต่อ เอ็ม พี เจ็ด เฮ้ยว่าอันนี้แบบว่าดูแบบ ดูเป็นปืนขึ้นอะ พี เก้าสิบ ก็ ดูแบบว่าหนักแน่นมากขึ้น เมื่อตอน reload นะ ซึ่งส่วนมากก็บางปืนจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บางปืนก็แบบไม่ต่างจากเดิมมาก แค่มันดูดีขึ้น Galil ก็แบบคล้ายๆเดิม ลอง เอ เค ซิได้ข่าวว่าเปลี่ยนแบบเยอะ อุ้ยว้าเสียงปืนก็เปลี่ยนลองฟังเสียงนะ ว้า อันนี้เสียงปืนเหมือนเดิมซ้อนเสียงควักแบบ แช็กแช็ก Inspect Animation ก็มีการเปลี่ยนมาก่อนหน้านะครับ อันเดิมเลย โอเช็ดตังหมด โอเคมาแล้วไปเสกตังมาห้าหมื่น เอ่อ ต่อไป Op ไม่ต่างจากเดิมมากนะ แต่รู้สึกแบบ slow ลองยิงปัง ปัง reload ว้า มันเท่หรือกูแบบมโนหรือกูอวยไปเองวะ มาต่อไป เอส จี อันนี้ก็ตอนควักแบบเปลี่ยนใหม่ ต่อไปก็ เอส จี ศูนย์แปด นะครับ ปืนเป็ด ก็คล้ายกับ Op เลยครับ ที่แบบว่ามีการเปลี่ยนให้ตอนแบบดึงสลักปืนอ่ะมันแบบว่า ดูแบบมีอะไรมากขึ้นอ่ะ เออ ซึ่งส่วนที่เหลือก็จะเป็นปืนแบบ ที่แบบไม่ค่อยมีคนใช้ไอ้ปืนนั้นอ่ะ ปืนที่ถูกลืม จี สาม เอส จี หนึ่ง นะ ลองใส่ก่อน จี สาม เอส จี หนึ่ง มา ว้าเอ้ย รู้สึกเหมือนท่ามันเหมือนแบบ ในนี่ป่ะ Left โฟร์ Dead อะคล้ายๆเลยอะ reload เป็นไง มันเท่หรือกูไม่เคยใช้ปืนนี้วะ เอาไว้ว่ามันดูแบบดีขึ้น ยู เอส พี เอส ก็น่าจะเหมือนเดิมมั้งครับที่แบบว่า พอจำจำได้ที่มีการปรับเปลี่ยนมาครับจากข่าว reload ก็คล้ายๆเดิม แต่มีที่เปลี่ยนคือ กระสุนหมด reload ว้าต่อไปก็ปืนนี่ลูกซองแม็กเจ็ด ว้ารู้สึกแบบว่าเป็นลูกซองมากขึ้นนะครับ แบบ ยิงมาก่อนค่อยชัก แปลกๆละ เอ็ม ซี โอ้ คล้ายๆกับ เอ็ม พี เจ็ด เลยแบบว่าดึงด้านหลังก่อน ชิบชิบ โว้ว ลอง reload เฮ้ยมีแบบว่าเหมือนแบบ รังเพลิงติดด้วยใช่ปะลืมชื่อ อ๋อ ต่อไปก็ลองเป็นปืนอัก ปืนอักก็ แปลกๆตอนมันแบบ สับปืนขึ้น reload หนักแน่นขึ้นเวลา reload ต่อไปก็เป็นปืนนี้ สกา ปืนนี้เปลี่ยนแน่นอนเลย ถ้าถือแบบว่า เฮ้ยถ้าโคงโคตรเท่เนี่ยผมก็ชอบเลยส่วนตัว กด F ดิ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ แม็กหมดเป็นไง อันนี้แบบแม็กธรรมดา ไม่ต่างมาก โอเคต่อไปก็น่าจะเป็นในส่วนของมีดแต่เพียงแค่ว่าผม test ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่า เกมน่าจะ bug ณตอนนี้ก็ผมถือ Butterfly อยู่ครับ เป็นไง item bug เว็บในการ test ก็เข้าไม่ได้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ อดดูเลย โอเคมาก็ในส่วนต่อไปนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องแอนิเมชันไก่ ไก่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 อยู่ไหน บินตามหาไก่แป๊บนึงลืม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 ซื้อไฟเผื่อไปย่างไก่ ผมดูไม่ออกอะ <laughs> มีอะไรเปลี่ยนวะลองย่างดู ซึ่งไก่ก็ ไม่รู้ดิ ผมคิดว่าไม่ต่างมากนะครับแอนิเมชันไก่แต่ไก่ย่างเมื่อกี้แบบว่า อร่อย ต่อไปก็มีการเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Damage Prediction มีการเพิ่มนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการยิงในขณะเดิน ซึ่งผมก็ส่วนตัวนะครับคิดว่า อย่าเปิดเลยแม่งกากโหมดนี้ ต่อไปก็มีการแก้ไขนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเสียงของผู้เล่น ประมาณนี้ทั่วไป ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการเกี่ยวกับด่าน Overpass ครับ Train Inferno Inferno ก็ส่วนแรกก็จะเป็นในตรงนี้ครับ ก็คือในตรง Banana เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนให้มันรู้สึกว่ากว้างขึ้น ตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนให้มันแบบว่ามีการกระโดดขึ้นได้แล้วง่ายๆเลย จากฝั่งนี้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องตรง Coffin ครับ มีการปรับเปลี่ยนให้ตรงทางเข้าโบสถ์เนี่ยมันแบบว่า คลีนมากขึ้นสะอาดมากขึ้น เดินเข้าได้เลย ต่อไปก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้ตรงบริเวณโบสถ์นะครับ หน้าต่างเนี่ยมันหายไปทำให้เราสามารถนะครับใช้เทคนิคในการปาระเบิดไฟได้ อย่างนี้เป็นตัวอย่าง โคตรจ๊าบ แล้วก็ในส่วนของอพาร์ตจะมีกรงมาบังบริเวณนี้ทำให้ในการลงเนี่ยต้องกระโดดลงครับ ในด่าน Train ก็จะมีการปรับเปลี่ยนบริเวณนี้ครับ สังเกตไหมมีกล่องมาบังครับ ซึ่งก็ฝั่ง ซี ที เนี่ยขึ้นได้ครับ บอกได้เลยว่ามีมุมใหม่เกิดขึ้น แล้วก็ตรงบริเวณ A long มีการปรับเปลี่ยนให้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันแบบยื่นมาบังบริเวณนี้หน่อยหนึ่งทำให้ฝั่ง long ในการบุกนะครับ ก็ต้องมีการ peek อะไรมากขึ้น หรือเปล่าวะ หรือให้แบบฝั่ง long มันกันง่ายขึ้น น่าจะกันง่ายขึ้นแหละ แล้วก็จะมีตรงบริเวณนี้ครับ ในส่วนของตรงเชื่อมเนี่ย ปกติแล้วเวลาเรา peek นะครับ ก็จะโดนยิงจากบริเวณด้านบนนี้ ซึ่งในปัจจุบันมีกล่องมาบังให้ครับ แล้วก็ในส่วนของ bombsite B มีการนำกล่องมาบังบริเวณนี้ครับทำให้มีมุมในการเล่นเพิ่มขึ้น โอเค สุดท้ายก็ Overpass เท่าที่ทราบก็มีการปรับเปลี่ยนมุมของรถ โอเค ซึ่งในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีคำถามสามารถคอมเมนต์ได้เลย คลิปนี้สวัสดีครับ